ผมกราบเรียนว่าวัดคือสิ่งที่เป็นมิ่งมงคล เป็นมหามงคลสำหรับประชาชนคนในชาติ เราขาดวัดไม่ได้ และเมื่อขาดวัดไม่ได้เราก็ขาดพระไม่ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนไทยเราส่วนใหญ่เราจึงมีวัดประจำตัว เราจึงมีพระประจำใจ เรามีพระประจำตัว เรา มีวัดประจำตัวประจำครอบครัวของเรา เรามีพระประจำใจของเรา สังเกตดูเวลาถึงวันสำคัญสำคัญของเรา วันเกิด เราก็จะนึกถึงวัดของเรา เราจะนึกถึงพระของเรา นี่คือคนไทย เราจึงขาดวัดไม่ได้ เพราะอะไรล่ะครับ เพราะวัดคือศูนย์รวมใจไทยทั้งชาติ วัดคือแดนนักปราชญ์ประกาศหนุน วัดคือแดนเมตตาเนื้อนาบุญ วัดคือแดนอดุลจำรูนธรรม นี่ความสำคัญของวัด วัดคือหลักปักฐานการศึกษา วัดคือสัพพวิชาพาอิ่มหนำ วัดคือถิ่นศิลปะวรรณกรรม คุณค่าล้ำเลิศล้นพ้นบรรยาย นั่นเราจึงขาดวัดไม่ได้ ตั้งแต่เกิดยันตายขาดวัดไม่ได้ และก็กล่าวได้ว่าตั้งแต่เกิดยันตายเราขาดพระไม่ได้ เวลาเรามีความทุกข์ชาวพุทธจะนึกถึงใครครับ พระครับ ไประบายทุกข์ให้กับพระ พระก็จะช่วยปัดเป่าทุกข์ให้กับเรา เวลาดีใจนึกถึงใครครับ ไม่ได้นึกถึงพระเลย ไปนึกถึงคนนอกวัดกันหมด แต่เวลาทุกข์ นึกถึงวัดนึกถึงพระ สุนัขไม่ดีแมวไม่ดีไปปล่อยที่ไหนครับ วัด ลูกไม่ดีว่าไม่นอนสอนไม่ฟังเอาไปฝากที่ไหนครับ วัด ชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่แหละครับสังฆคุณ คุณของพระสงฆ์จับต้องได้ คุณของพระสงฆ์ เป็นพระคุณที่ยิ่งใหญ่ เป็นพระคุณที่คนไทยได้รับอานิสงส์จากพระสงฆ์ตั้งแต่คนไทยเกิดและตายครับ ประเทศไทยเรานับถือพระพุทธศาสนาตามเบื้องพระยุคลบาท เราศึกษาประวัติศาสตร์ชาติไทยใช่ไหมครับ แผ่นดินไทยชาติไทยราชอาณาจักรไทย เป็นแผ่นดินพระพุทธศาสนา สมเด็จบุรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าทุกๆพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะ พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ทุกรัชสมัยทุกรัชกาล ตั้งแต่ตั้งประเทศไทยมีแผ่นดินไทยอยู่ในแผนที่โลก หรือก่อนแผนที่โลกด้วยซ้ำแผ่นดินไทยเป็นแผ่นดินพุทธ และเมื่อเป็นแผ่นดินพุทธคนไทยจึงเป็นชาวพุทธครับ ถามว่าทำไมต้องเป็นชาวพุทธส่วนใหญ่เพราะ เราเห็นองค์เหนือหัวของเรา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ศูนย์รวมหัวใจคนไทยทั้งชาติ เมื่อพระองค์ทรงเป็นพุทธมามกะคนไทยเราก็ปฏิบัติตามพระองค์ครับ นี่คือประจักษ์พยานความเป็นจริง นั้นถ้ายุคใดสมัยใดคนไทยไม่เคารพพระ วัดไม่เข้าเหล้าไม่ขาดบาตรไม่เคยใส่ เล่นไพ่ไม่เคยละ วันโกนไม่เคยลดวันพระไม่เคยเว้นเรียกกันว่าไม่เห็นความสำคัญของวัดไม่เห็นความสำคัญของพระเกิดอะไรขึ้นท่าน เดือดร้อนนอนทุกข์ ที่สุดแล้วก็วิบัติขัดสน คนที่วัดไม่เข้า พระสงฆ์องค์เจ้าเขาไม่ไหว้ทานไม่ให้ศีลไม่รักษาภาวนาไม่เจริญ ท่านดูสิครับ ชีวิตไปไม่ถึงไหนหรอก เพราะเขามีแค่เพียงความรู้ด้านโลก แต่ไม่มีความรู้ด้านธรรมะในพระพุทธศาสนา ความรู้ด้านโลกทำให้เขาเลิศล้ำใช่ เลิศล้ำเป็นใหญ่เป็นโตจริง แต่ว่าเป็นไม่นานที่สุดแล้ว ก็วิบัติ ที่สุดแล้วก็หายนะเพราะไม่มีพระอยู่ในใจ